ระบายเพิ่นกับซุ่มนึงเนาะทางนี้สบายดีเด้อระบายเด้ออ๋อโทษนี่ม่งนอนเจ้าบ่หน่นนนโอ้นอนมาจากคนเจ้ามา,มาคนเดียวมาคนเดียวนะจะครบคว้านอยู่นี่หลายเลยเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าซุ่มไผซุ่มมันเนาะซุ่มแล้วครบคว้านเลยอันนี้จุ่มนึ่งเฮ้ยละ่ะม่งพ่อเจ้านอนนี่ก็แม่เจ้าบ่หน่ โอ้ชุ่มพี่แองไง <ผม S 2> โอ้เออหนอมา,อาโตนอนอยู่บบนี้เลยเอาข่าหน้ามาเลยโต <l acht> ให้กูข้อไก่เนาะหวดเข่า,ขาม้อหนึ่งม้อแกงพี่แองไอ้นี่เอาคุบหอบมาไปนี่เลย <h ug ly> <h ug ly> <h ug ly> นี่เนาะ <h ug ly> เอา้า xin phú mà hai chào lời mời nó. A long tongue bung yo kang tongue bung yo. Ela. Yp tap. Long yo hãn. <laughs> <laughs> oh. <laughs> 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 oh, ngân <laughs> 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 oh, bung yo. Ung oh, kang หัวใจมึงเงินเพิ่นลืมอยู่นี่ไปจักอันนี้เนะาะฮะเอาเอามาให้ดิพี่น้องทอัดจ้องยังไงนี่ลองเปิดไปมึงยื่หยมหินไปจักอีหล่ะเฮ้ยเฮ้ยฮันโอ้เอ้เออมันเปิดซองมาก็ได้สองเสื้อ บังบงบงเพี่น้องเห็นนับบังยงูเสเดสงสหเจปเกาเ้าสองลัเงนี่พี่น้องไงเปิดขันจ่องสองเทือได้สองลเน้อ ມັນກະຄັກເລີຍອີ່ຫຼາອັນນີ້ເອີ່ນ້ອງເອງຍັງອນີ້ຈອງສດນີນ້ອງ

<c oughs> <expand> นองนองงงเลยอ่ะใครดีอย like <bbe> ู่บ่ของเจ้าสาเนาะนมักแตงมักแตงมกระท่านก็เว่าเอาได้นี่เนาะต้นมักระท่านเลยอยู่นี่มีหอยยังไงหอยเป็นสามิปมีบเออัวดินเป็นสีิบมาให้เฮาอีกิพันน่ะสามคนเลยโดยจา น้ไม่แล้วกินบะหเนาะไปแ่พีนออ้หุ่หยบหยบพูเอิใช่ทั้งนั้นยังได้พ้อยไก่กายังกรมีอยู่นีเนาะพดดีดีเชื่อง้งเลยมกินี่ห้เอาครบยันมาหยัดมากนเชื่อโตเดินพี่น้องเด้อคัน้าพ่อแบบนี้สดด็ามพ่ออดประเทศล้ว เกือบแทงตาเมื่อกี้นี่พี่น้องเลยแล้วตอนนี้กําลังสีขึ้นไปบ้านนับแพกตามหาเสาเว็บน้อยพี่น้องเลยเนะเาะอาน้องเว็บสาวประเภทสองแต่ว่าไปหลายรอบบ่พ่อเพื่อนพี่น้องเลยเนาะไปรอบนี้กะจั๊สิพ่อบ่พ่อะไปรุ่นไปปึงไปส้มน้ากันพี่น้องเลยเอะบ่พ่อก็สิตามไปทอดอันสวนพ่นพูดอะมือี้นี่พี่น้องเลยเ,าเนาะไปนี่ได้ดูกล่าเมื่อกี้นี่ตกใจอยู่เปล่า ไี่ไหนไปทีแทงตาดิ้นโมโสบายดีนะโดสบายดีไหมลูกนีสบายดีมากับลูกสาววัอนี้พี่น้องเยเนาะลูกสาวออกงานน้ำมือนี้อ่หนาวก็เลยเพิ่นพาเพิ่นมาน้ำพี่น้องเไยมือนี้เนาะปปาปาใช้พี่น้องไงน้อไปเบิ่งไปส้มกันอยู่กันแหละสิพบสิพห้ากันอยู่บนน้อภารกิจเฮ่าวัอนี้พี่น้องเยเนาะพิชิตเจ๊เต๋อ้ยเจ๊แอนเจ๊แวบมือนี้หายแวบพุ่นแวบพี่พี่น้องเไย เนาะหาตัวเนีขนาดเพิ่นนี่ <c oughs> เอาไปเบิ่งไปส้มน้ากันสสวยสวงามคือเกาอ่าบอส้มสีแดงไปลอยคือเก,าอกาเ่าบอสเดี๋ยว่ันใดๆเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มกันเลยพี่น้องไงพอดีทางแม่แม่จันก็พอรับเนาะเิ่นาฝากอาขอควญปีใหม่ตั้งแต่ปีใหม่ผู้พี่น้องไงจนปีเก้าเลยยังไม่ได้ให้แล้วูยขอโทษขอภัยแม่เพิ่นหลายๆเนาะผพ่อ มาอยู่หกบุพพ่อพี่น้องบุพพ่อน้องเพิ่นเนาะอ้ามืาอนี้ไป้ลื่นไปเบิง้งว่าสิบปุ๊บบุพพ่อยังไดกันสิให้มันพ่อแล้วมือนี้พี่น้องเลยเนาะไปอาตมาใส่เด้บาันีิพี่น้องเยนะไย,เยบา้ยบานอื่นเมืองไกลได้ไหมเนาะร้อยกว่ากิโลเลยพี่น้องเลยร้อยสี่ห้าสิบกิโลเลยยังบ่ฮอดอยู่ น้องพนซี่มาทางพีวัศนครับยังไกลบ่ยังบ่ไกลไปแล้วนิดน้อยอีกจังน้อยบ่เออบ้านบ้านยังไงบ้านยังนาทมบ้านนาทมโอ้ยพี่น้องมาฮอดบ้านนาทมเมืองเงินพระลานไซเลยนี่พี่น้องเลยเนาะป้องมาตามหาเจ๊เว็บพี่น้องเอ้เมื่อนี้เอ่อหาเว็บพุ่นเว็บพี่อยู่ โอยู่เฮือนก็เลยให้อายน้องแวบเพินเ่นนี่แหละเนาะเพินบบ่นว่าพ่อแม่น้องแวบมาปักลักอยู่พี่อวสันตัดอ้อยหับจ้างโบได้กลับเมื่อพี่น้องเลยเนาะเที่ยวมาหาทางจุดเป็นหอมนี่บ่โอ้เมนแล้วนี่พี่น้องเลยจุ่มไผจุ่มมันนี่บ่เป็นชุ่มนะประเทน Oh. Mà non bé xì lợi, nó là cái này nó. Hoa hết chết, cái nào đấy người mọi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  เตอ้อยเลยเออ,ปปนนอเ,เ,เป็นน้ำเป็นน้องเว็บกรไดุ้ดเมเจ้าบน้ำก็ได้เปนน้ำน่องเจ้าเด้ออโพี่น้องเลยเอ,อ่ใหาคำน่อยพ่นมาทรงมือนี่ตามหาเจเจเวบโอ้ยเ่ว่าปุกกระตุ้บนอนเต้อ้อยอยู่แบบนี้นี่พี่น้องเยนี่อ เอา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 ฮ่าม an, ึงเอดรถก่อนเสียพี่น้องเลยล้มมาพี่น้องเลยเน้องเดินทางมาไกลมื่อนี้พี่น้องเลยมาตามหาเจ๊เว็บเจ๊พนบมยูเพื่อนเออก็เลยพากันบุกมามุ่งเห็ดเบี้ยเห็ดงานของพ่อกับแม่เพึ่องบ้าน นาทมบ้านอยู่ขึ้นกับเมืองพระลานไส้เละพี่น้องเลยเนะาะมาทมาเบิ่งก่อนหลายครอบหลายขัยขว้วมายุกใหญ่มาเลยเกิดมาปักลักปุก๊กมงรับมงนอนอยู่พี่พี่น้องเลยเนาะเฮ้่ทางระบ้าเพิ่นกับสุ่มหนึ่งเนาะทางนี้สบายดีเระเบ้าเด้อ โอ้โทนี่มุงนอนเจ้าบ่นอนี่นนนโอ้นอนมาจากคนเจ้ามา,มาคนเดียวมาคนเดียวจะครบคว้านอยู่นี่หลายเล,ยเลยเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าซุ่มไปซุ่มมันเนาะซุ่มแล้วครบคว้านเลยอ,อันนี้จุ่มหนึ่งอันนี้จุ่มหนึ่งเฮ้ยอันอ<ท>จุ่มของอันเมย์น้องแว็บเพิ่นด้วยอันนี้บ่ เออฟากันนอนอยู่นี่เลยตู้พี่น้องเไยมาตัดอ้อยบ่อหนิตู้พี่น้องเไยไกดบ่อพ่นไปไกด์บ่อ๋อแบบอันแบบเมาบ่อไออันตัดตัดแบบเป็นเป็นมัดนี่บ่อมัดเท่าไรนี่มัดพันหามัดละพันหาพันหาลอยกีบผมมันสองบาทฝั่งไทยนาะ มัดแต่สองบาทสามบาทนี่พี่น้องเลย <c oughs> เออมัดหนึ่งมีจักรลำมินหาลาหัมฮ่าผัวสีฮอดมัดเนาะยังลายบอ่ออ้อยโอ้โธ่พี่น้องเลยอันนี้พักเดี๋ยวบอนี่พักเที่ยงนะบอพักเที่ยง <c oughs> มามาเขา่าหนาวเลยนี่เนาะขึ้นมาปพ้ดพี่น้องเลยเออเอาถ่าน้องแวปเพิ่นมาหน่อยหนึ่งสักก่อน เออเพราะว่าตามหาเพื่อนมือนีพี่น้องเลยไปบ้านทรายรอบเลยบุพเพอ้ยอันนี้ควบครัวเนึ่งอยู่นี่ทั้งหวดทั้งเห็ดหม้อเห็ดแตกกระเพพี่น้องเลยเนาะโอ้โหลมสั่มพี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อ มาเลยพี่น้องเลยเนาะอมุนนึงคิงนึงคิงมาเลยสาวน้อยสาวแวบเพิ่นพี่น้องเลยบอดีพ่อาพาเพิ่นแต่โดนเนาะหลายคู่หลายคนเออโอ้ยน้องเจ้าบอยล่ะนี่ฮะไพชันนี่เอหลานบ่โอ้ยเออุออ้มเพิ่นมานำสบายดีป้าลุงไง Ôi, vì nào người nọ, mưa hà dư hơn cái bụi hình Đôi, mà tật ôi Mà tật ôi Đôi Ái, vì nó người xếp phò mẹ cho đi xả đôi. Cái bò Cái tớp Nhàng với cái tớp chứ Đôi Đây chắc mặt đại, mưa này, mình tật chắc mặt Theo cái khăn đây nạp Mà đây nạp vô Đôi Ái, vì nó người nì, lãn bò nì Ủ mà năm Đôi <laughs> Ôi, vì nó người nọ ตามหาหญ้านาดตามหาผู้สาวน้อยเพื่อนนี่อโอ้ยน้อมือเฮือนเท่ายฮอบโบเหน็นม,มาจากมืออลไรอีละมาบอกประมาณสี่ห้ามือ,อนี่แหละโอ้พ่อเมยเจ้าดิมาแต่โดนนะบอกพ่อเมยเจ้าอืม <c oughs> เอออันนี้มุงนอนเมยเจ้าบ่าไงนี่เออตอนแรกมาเจ้าก็นอนน้ำกันนี่บ่ มงได้ใช่เจ้านอนจม่งได้โอ้ใช่ใช่ไปเบิ่งไปเบิ่งโยมมงเมยเจ้านอนเบิ่งโยหันเนาะอันนี้เพิ่นกินยังอันนี้ตะมักแดงเหรอตะมักแดงมะปืดเบิ่งโย่เลยล่ะมงพ่อเจ้านอนนี่กับเมยเจ้าพ่อนี่ยอ๋อชุ่มพี่น้องไงโอ้เออหนุ่มมาอ้ยยังไง เออวึกยู่หันโอ้ยต้องเป็นไตอุ่นอยู่หรอกพี่น้องไงเนาะโตนอนอยู่แวีนนี่เลยเอาเข่าเอหน้ามาเลยโต้ให้กูเข้าไก่เนาะหวดเข่าหม้อหนึ่งม้อแกงพี่น้องไงนี่เอาคุบหอบมาไปนี่เลยนี่เนาะเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่นี่เลยแบบคลิกเกลือเปรียงนัวเออ อ้าวเมุงได้เจ้านอนเฉยล่ะของเจ้าอยู่ยวพูบ้านบ้านเจ้าเบิดเลยบ่มาหนิบ้านเจ้าเบิดเลยบ่อันพี่น้องเดียวกันบอเอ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 อไปพี่น้องเลยเพิ่นเพิ่นเอินบ้านยังอีหล่านี่บรรณธมพี่น้องเลยนาะเอ้ามานั่งพี่หล่ะมานั่งนั่งก่อน Eh, vân ngân ngang ngang, hiên kang kèm lặng, hơi, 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 cho hơi, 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 เอ้าเห็นหยังคือย่ามาหาเงินมาหาเงินนแม่เจ้าก็ตัดคือกันบ่เจ้ากะเฮานี่บ่โดยตัดโอ้ได้เป็นมัดเป็นหยังคือกันบ่โดยเอาคนละแถวกับแม่อาโตจังพ่อเมื่อเพิ่นยังเห็นแต่เทียงห้างบ่เห็นผู้ใดสมอยสิมีอยู่ พากันมานอนอยู่พี่เลยเนาะโดยโอ, <c oughs> เอ, ه, อเย้เออาพี่น้องเอ้ยเอิ้นเท่าใด๋เทื่อแล้วบ่เห็นไผเลยอยู่เฮือนสะม้อยะมีอยู่เนาะเฮ็ดจังดได๋เด้บดนี้ว่าก็เลยตามมา,ามื้อนี้เนาะให้น้องให้อ้ายเจ้าบ่อ้ายเจ้าบ่โดยอ้ายเจ้าตามพามา<ด>ไกลีพี่น้องเอ้ยโดยเนาะบ่ส<ด>ิฮอดกินข้าวแล้วมื้อนี นี่ยังกินกินกับแตงโมฮุ้งโอ้เปีนยังไงเนาะโอ้ตายฮ่าตัว <c oughs> สิมาฮอด,ดไก่<ม>ใช้อันสมมติว่าเราบวอยากได้อ้อยเมื่อกินจากลำหนึ่งได้บอได้เพิ่นบบไห้บอเพิ่นยังว่าเพิ่นไห้ไปจัก คำเอาน้ำน้ำเด็กน้ำหน่อยนี่ได้อยู่เนาะโ,<ด>โอ้พี่น้องไงเอ่ด้ยินเสียงอยู่บ่นเนาะพี่น้องเนาะอันว่าจะว่าได้ยินแต่เสียงลมจักเนาะกอันนี <c> ้ <oughs> เออตามหาเจ๊เว็บพี่น้องเไยมือนี้เนาะเอ่อมีเอ่อกองขวัญปีใหม่มาให้โอ้ยพี่น้องไงเนาะเพราะว่าเม่เม่จันพี่น้องไงเนาะ ก็พอรับเพิ่นคิดฮอดคิดถึงก็เ,กเลยยังให้บริการเข้ามาหาน้องแวบบเพิ่อนเพิ่นผากมาแต่ดนนี่แหละแต่มากับบพุพ่อน้องเพิ่นจักเท้นเาน่องบุพพ่อนะกับล้นเติบแล้วพี่น้องเพิ่นผากมาเกือบสองอาทิตย์และนาะเออบุพอพากันก็เลยมื้อนี้ ít đại cái này, và sản nóc si hay an ai, cháu book ma lây mày nó phi nong này, bưng, hup, huyệt cắn như vọt nó, ơi, ả lốm nóng, ảm gì ảm เนาะพ่อเจ้ากัดทัดคือกันบม่บ่เมื่อบ้านพ่เมื่อบ้านเอ้าขึ้นโเห็นพ่อเจ้าอยู่เพื่อนยังหลายบ่อ้อยที่ยังโมเลตัดสิยังหลายบ่ยังหลายหลายเนาะอือนี่แหละเอ้อ ต้องเยอะมากการรบสับรรยากาศกระไดพี่น้องเไยเนาะเห็นกันอยู่บ่นเอ๊ะบาทนี่เนาะนี่แหละอีหล่าเอ้ยแล้วว่าวคิดว่าเจ้าไปห้าไปเฮียนละวาวก็เลยนี่เอาของขวัญมาให้เห็นบ่เอาออกยุ่มออกออกมอออกมอจุสันต์เหรอพี่น้องไงเนาะสาวน้อยเพิ่นมาอยู่พี่ เอออมหน้าแอมนัอน่อยู่พี่เลยเนาะได้คิดว่าเจ้าเมื่ออยู่บ้านพอดีม่ได้อยู่เนาะได้ไนี่น้องเลยมันจะนเด็กก็ดำหมดแล้วผู้สาวน้อยเนาะ<ด>มาเห็ดหัวเห็ดอันอนาห็ดงานอ่าสวนน้ำพึน<ด>เออสื่ออหนน้าะ ขัาจ้องมาให้มุสีมออยู่บ่บ้านนี่นจะว่ากั้งเขาบ่ได้สักมาชักบ้านนี่เนาะเอ้ยพี่น้องเลยเอ้าอีหล่ะอันนี้เป็ดกบกวันปีใหม่เด้อซื้อมาให้เจ้าเด้อเนาะเอาลองลองกัง้งมึงโยอ่ะลองมึงโยะเอ้กบกวันปีใหม่้มือเป็นยังนี่ค่ะอ้อยปาดใบอ้อยปาด อ้อยปาดโอ้ยบ่มี่ชกมือบ่าไส้ยังไงบ่เฮาไปเอาซื้อมันไกลเออต้องใส่ชกมือแล้วบ่ตัดอ้อยซั่นมันก็บาดมือแล้วเฮ้ยเนาะเออเอ้าซื้อสีชมพูมาให้เจ้าเลยมื้อนี้เนาะน้องกั้งมึงโยกกั้งกั้งมึโยกยี่แหละยึดจับเออลองอยู่หั่นเบิดมึงอยู่มันหนักลมซ่ําเนาะ เอาเอาเงินมาซีล่ะฮะเฮ้ยเออเบื้งโย่เบื้งโย่เงินฮะเบื้งโย่โอ้กลางขั้น่องเราไ่ได้มีได้เงินน้ำอีนี่พี่น้องเลยโอ้เอาไว้ก่อนสัตว์วน่ะเอาไว้ก่อนเออเบิ้งเบื้งฮะเบิ้งเอาไว้ก่อนอือน่าเบื้งโย่หันจักใบหันนี่ล่ะเนาะจักใบจักใบหันน่าเบื้งโย่ เป็ดเซนหาเป็ดเซนหาโอ้โหโอปีน้องไอ้กั้งขั้นจ้องบาทเดียวได้เป็ดเซนหาผู้เออฝันกันเด้อฮาเด้อเนอะซื้อขึ้นจ้องห่วยจะมาเงินเพิ่นลืมอยู่นี่ไปจักอันนี้เนาะฮะเลยอ้าวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอาอัน นางยางมัดว้ก่อนน oh, huh, oh, ouais, ี้นี่แนี่โอ pues, ้แปดเซนห้าพูออ้อาัวพี่น้องไงสร้างป็นแท่นนี่น้องมันแท่นี่พี่น้องท่านจ้องยังไงนี่ลองเปิดใบมึงยูไหมี่ีจักีล่ะเฮ้ยเฮ้ยฮันโอ้ ơ, uppur chong bài cái này song chưa ơ, bơ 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 ngân vương vĩnh vân vĩnh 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 ล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันตัวนี้ร่วมกันนี่ร่วมกันเป็นทเลอีลาสอันนี่ตัวนั้นแปดแสนตัวนี้ล้านหนึ่งแสนก็ห้สอเป็นสองล้านเด้นี่เนาะป้าโตพีนองเลยใชเบงเ็นตัวเบาก็จะเปิดเบื้องได้ยังไ้เงินน้มจักก็เบื้องทพีนองเลยเนาะเบื้องบอาถูเห็ได้หลายเนองเอเพิ่นได้สมัดบักใหญ่หนึงเมื่อกี้นี่เออ ทางวจันทีขอเปิดบงเหาะทำระบาเปิดได้กับระบาเอาเลยได้เลยเออกูบุวบัดขาค่อยเปิดยังได้บัดีันก็ได้หาเด้อเนาะบังเงาบังยูบังยูบังยูหันนี่แหละเปิดช้องเธอได้สองแนบบี่นเอ้นบบแล้วลานผู โอ้โาเป็นตายอกเปิดอยู่ได้แม่กจองแบบนี้เนาะกระจองยังไงนี่พี่องก่องพิเศษหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะ่อยจ้ะเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเจ้าสองล้านยังไงนี่พ <ank> <ended> ี่น้องไงเปิดคัทจ่องสองเธอได้สองล้านน้อมันก็คลั่งได้ละหรือเนาะโอ้พี่น้องคัทจ่องยังไงนี่คัทจ่องพิเศษได้นี่พี่น้องไงน้อยิ่งให้บ้านี่ห้าปั่นกันเด้อคนละครึ่ง ฮะปันละบ่าวอยู่ปะเออพี่น้องไงเนะาะนี่พี่น้องได้สองลา้านคำไปสมมติว่าเจ้าอันตัดอ้อยนี่จักเดือนได้นี่อแหละฮะไร,<า>รเดือนโอ้มื่นหนึ่งได้เท่าไรกะบ่ามื่นหนึ่งเมือ่อวานนี้ห้าไร้อยหกสิบแปดมัดกันเลยหกสิบแปดมัดมัดหน่ะพันห้า มนียังะงห,งหอดแสน68มหกสิบแปดแต่นอดแสนแสนสองพันอืมเยเาไป้อู <c oughs> น,อนี่เปิดคัดจอกสองบาทได้สองล้านใส่เมเจ้าเม่เจ้า,า,าบัมาบ่ยีหลานี่คุณแม่ผัตัดอ้อยใชสิได้น,นีนเงินตัวนี้นเนาะเออเอาส,สล่าเอาไว้เด้อ

เออนับไปนับไปอ่าเปิดสองบาทสองลา้า<ด>นอืมเนาะอืมห่อยมันกัดพอกับบา้านเมื่อได้ได้หนีเนาะ<ด>สองล้านเลยเออใช้สบาทนี่พี่น้องเลยเนาะอืมเป็นที่ใดล่ะดีใจบ่โดยดีใจโอ้อืม ได้เงินสองล้านพูนจะเอาไปเฮ็ดยังอีหล่ะคำว่าได้สองล้านนี่เอาไว้ให้แม่เอาไว้ให้แม่อยากได้ยังอยากได้ยังจะได้หลายทำพอเออกะอีกเฮงบ่าสีเมื่อนี่ถ้าอ้อยเบิด์ตพอแล้วเนาะโอ้เมยเจ้าได้จักล้านแล้วเมยเจ้าอันเฮ็ดเุาบทำปลาหูทำปลาถ่าม บุหูพนจะว่าพนจะเพนได้สำใดเนาะเออแหมมิเตอฝากให้อีละขอบใจเอ็มพิ่พนเน่เด้อแม่จันก็พอรับเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณทใจดีต่างประเทศสิผากนนมาให้เยกขอให้ดีให้คเรยยาจะได้ทอาม <c oughs> คีน <m> ี้ขอให้ร่ำให้รวยเป็นมือนาด้ว ໂຕເຮັດໃຫ້ແຂງເດີ້ສາລ